หันหน้าแม่ครัวมาก่อนเลย ทำอะไรให้ฟ้ากินเนี่ย หืม ทำอะไรคนสิ นี่ครับ ลูกสาว จะแกงฟัก แกงฟักแมวใส่หมู สุกยัง หืม สุกยัง หืม คนคนให้ทั่ว ดูหน้าแม่ครัวซะก่อน ไหน แม่ครัว ทำให้อร่อยนะ เอาให้กินได้นะ อยากทำ ทุกคนดู เวลาทำกับข้าวนี่แย่งกันทำอยากจะทำ นี่ ให้ดู วันนี้เมนู แกงฟักใส่หมู นี่ครับ ผัดก่อน ผัดหมูก่อน เดี๋ยวน้ำมาใส่ น้ำขวดน้ำหลังตู้เย็นน่ะเห็นไหม อ๋อ เริ่มได้ที่แล้วผัดเครื่องผัดหมูได้ที่แล้ว อ่ะ เทน้ำใส่ เทใส่ให้หมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
ใช่หมดเลย อาเท ถือดีๆไหวเปล่า อยากทำมันก็ต้องทำเองทุกอย่าง
ป้าแค่นี้พอไหม
อีกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกพอ อ่ะ อ่าอันนี้คืออะไรอันนี้ฟักฟัก ป๊าป๊าหั่นไว้เสร็จหมดแล้ว
อืม
เอาเอาใส่ตักช่วยกันใส่ อ่านาช่วยน้อง เอา เอานั้นตักสิเอาทัพพีตัก
อืม
สามแม่ครัว สามแม่ครัว ใครบ้างสามแม่ครัวนี่ใครบ้าง แนะนำตัวด้วย
อันนาค่ะ
อันนี้โฟกัส แล้วเนี่ย อันเนี้ยหันหน้ามาดูหน่อยเนี่ยหันหน้ามาหากล้องหน่อยอันนี้คือใครอโป
คุณครูค่ะ อันนาถือ
สามแม่ครัวเอาลงให้หมดเลย
อืม
เอาลงให้หมดเอาลงให้หมด ระวังน้ำน้ำร้อน
หมู หมูลงไป
เนี่ยนะทุกคน อยากทำอยากทำอยากช่วย เอาใส่ให้หมด
เทเลย เทเลยตลอดเป็นคนที่เท
เทเลยเทให้หมดเลยอืม
อาโปทำเป็นเด็ก
เรียบร้อยครับ แกงฟัก แกงฟักแมว ฝีมือลูกสาว สามแม่ครัว เจอกันคลิปหน้าครับ